ตามภาพนี้บอกว่าฝ่ายรัฐบาลลงมารับหนังสือฝ่ายต่อต้าน คาสิโน แล้วแกนนำฝ่ายต่อต้านคาสิโนก็นำโดยจตุพรพรหมพันธุ์และพวกนั่นแหละครับ นัดชุมนุมกันอีกครั้งวันที่แปดเมษายนที่ทำเนียบรัฐบาล เห็นภาพนี้แล้วผมก็อยากจะแนะนำว่าน่าจะนัดชุมนุมกันวันที่สิบสามถึงวันที่ สิบห้า สิบหก เมษายนเลยครับ เพราะว่าช่วงนั้นคนมาร่วมงานมาเล่นสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงน่าจะเยอะด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เคลมเอาคนที่จะมาเล่นสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงเป็นหนึ่งในผู้ชุมนุมคัดค้านคาสิโนด้วยน่าจะดีกว่าครับกว่าดีกว่าที่จะไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล เผื่อว่าจะได้เอามาเคลมกันเยอะๆครับ และก็อ้างเอาคนที่ไปเล่นสงกรานต์ในจังหวัดต่างๆเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการคัดค้านคาสิโนด้วยก็น่าจะหลอกตีกินนายทุนกลุ่มทุนที่จะจ่ายเงินให้ได้ที่พูดแบบนี้ผมไม่ได้เชียร์หรือว่าสนับสนุนนะครับแต่ผมประชดนั่นแหละครับประชดว่าถ้าจะชุมนุมกันวันที่แปดเมษายนคนต่างจังหวัดหรือว่าใครๆก็ก็ออกจากจังหวัดไปเล่นสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์กันหมดแล้วจะเหลือ สักกี่ตัวกี่หัวที่จะมาร่วมชุมนุมวันที่แปดเมษายนที่ทำเนียบกับจตุพรพรหมพันธุ์นี้ครับ